เก็งข้อสอบเข้าม สี่ ห้องปกติข้อที่ หนึ่ง เรื่องเลขยกกำลังทำอย่างไรไปดูกันนะครับโอ้โหข้อนี้นะข้อนี้มันมีตัวแปรอยู่ m กับ n มี สอง ตัวแปรนะครับ เป้าหมายอยากได้ สี่ เอ็ม บวกกับ แปด เอ็น นะฮะเออเราจะหา m กับ n ยังไงวะเนี่ยนะครับอ่ะเริ่มต้นจากอะไรครับอ๋อเลขยกกำลังมันต้องทำฐานให้เท่ากันนี่สิบหก สิบหกเกิดจากสี่คูณกันสองครั้งทั้งหมดยกกำลัง m บวก n นะครับแล้วนี่ก็สี่ยกกำลัง n นะครับข้างล่างก็สี่ยกกำลัง m บวก สาม เอ็น ไอ้ข้างล่างนี้ก็สิบหกก็เป็นสี่กำลังสองเจออะไรครับเจอลบลบ n ไปนะครับโอเคนะจากนั้นกระจายกำลังครับกำลังซ้อนกันคือกำลังคูณกันได้ สอง เอ็ม บวก สอง เอ็น นะครับคูณสี่กำลัง n นะครับหารด้วยนะครับสี่กำลัง m บวก สาม เอ็น คูณกับสี่ยกกำลังอะไรฮะคูณกันสองคูณลบ n ก็กลายเป็นลบ สอง เอ็น ไปนะครับฐานเหมือนกันคูณกันเอาเลขชี้กำลังมาบวกกันนะครับนั้นตรงนี้ได้เป็น สอง เอ็ม อันนี้ สอง เอ็น นะฮะอันนี้ก็ n เดียวบวกกันได้ สาม เอ็น ไปข้างล่างบ้างนะครับสี่ยกกำลังตัวนี้เป็น m บวกกับอันนี้ สาม เอ็น ลบกับสองเหลือบวกหนึ่งนี่เออนะครับอ่ายังไม่เสร็จนะฮะเดี๋ยวค่อยๆไปเรื่อยนะฮะอ๋อฐานเหมือนกันฐานการมาลบกันนะครับก็ สอง เอ็ม บวกกับ สาม เอ็น เอา m ย้ายขึ้นไปลบเอา n ย้ายขึ้นไปจากบวกย้ายไปลบนะฮะก็เลยกลายเป็นอะไรครับโอ้ตัวนี้ได้ สอง เอ็ม ลบกับ m ใช่ไหมเหลือ m เดียวอันนี้เหลือเท่าไหร่ครับ n ลบกับลบกับหนึ่ง n ก็เหลือลบเหลือบวก สอง เอ็น นะครับโอ้โหจับเท่ากับสิบหกไปนะครับอืมสิบหกนี่ทำยังไงต่อนะครับสิบหกนี้ก็คือสี่ยกกำลังอะไรฮะสี่กำลังสองนะครับสี่กำลังสองฐานเท่ากันทำไงตัดฐานทิ้งนะครับจับเลขชี้กำลังเท่ากันคือ m บวก สอง เอ็น เท่ากับสองโอ้แต่เราก็ยังหา m กับ n ไม่ได้แต่รู้แน่ๆนะครับรู้แน่ๆเอ๊ะตัวนี้คืออะไรตัวนี้คืออะไรสิ่งที่เขาให้หาคือดึงตัวร่วมได้ดึงสี่ออกมาดึงสี่ออกมาเหลือ m นะครับดึงสี่ออกมาสี่ สองเป็นแปดเหลือ สอง เอ็น โอ้โหตาสว่างเลยครับ m บวก สอง เอ็น ก็คือเลขสอง สี่ สองตอบแปดนั่นเองโอเค